สวัสดีจ้าทุกคนจ้าวันนี้เอลจะพามาเก็บ ดอกฟันสิงโตเอาไปอบแห้งจ้า พี่เขา อ่า อยากได้ฟันสิงโตเอาไป ทำเป็นชาเนาะ รักษา โรคได้หลายอย่างเลยจ้าออกันเลยว่าจะเก็บให้พี่เขาเก็บมาแล้วรอบหนึ่งจ้าแต่ตอนนี้อีกรอบหนึ่ง อันนี้คือดอกแห้งมันจ้า เวลามันปลิวก็จะงามงามเลยจ้ะ เหลือหน่อยหนึ่ง ไปตามดูอ้อเก็บแล้วก็อ้อจะอบให้ดูด้วยจ้า วันนี้เอาถุงมือมาพร้อมจ้ะ เอาเลือกแต่ดอกใหญ่ๆจะเอาเป็นดอก ไปนั่นจ้ะ เอาดอกใหญ่ๆนะดอกหน่อยอันนี้ก็ดอกหน่อยไป อ้อก็จะหาดอกใหญ่ๆ เอาไปอบเลยจ้ะ วันนั้นไม่ได้ใส่ถุงมือเนาะเพราะว่ามันยีๆไปมันเหมือนว่ามัน ได้น้อย อ้อก็จะลองทำอีกแบบหนึ่งเด้อ นี่จ้าได้ ตะกร้าหนึ่งแค่นี้เนาะอ้อก็จะ เอาไปอบทั้งดอกเลยจ้ะ เดี๋ยวอ้อจะพาไปชมไอ้ ทะเลสาบจากที่อ้อไปเอาปลาฟรีเนาะ ไปสวยงามไหมแล้วก็กลับบ้านไป อบกันจ้ะ นี่จะอ่าทะเลสาบที่เอาปลาขึ้นเนาะ ก็จะเป็นครั้งแรกที่ เอาปลาขึ้นจ้ะ เขาไม่ได้มีทุกปีนะจ้ะ นานทีปีหนอ้อมาอยู่นี่ สิบ สามปีเนาะ สิบสามปีก็ไม่ได้เต็มปีแล้วจ้ะ ปีละครึ่ง หกเดือนแล้วก็กลับบ้านเนาะ ไม่รู้ปีหน้าเขาจะคืนอีกไหม มานั่งรับอากาศจ้ะ สิบห้าองศา เรามาถึงบ้านกันแล้วจ้ะเราก็จะ มาใส่เครื่องอบเหมือนเดิมเนาะ ก็มาดูกันว่า อบแบบนี้ก็ อบแบบฉีกๆมันจะโอ้กว่ากันไหมออก็อยากลองสองอย่างออก็เลยไปเก็บจ้ะแต่ว่า แต่งตัวอย่างงามจ้ะแต่ ดอกไม้มันฮุบหมดแล้วเสียดายเกินจ้ะแต่งตัวไปเก็บถ่ายรูปโดยเฉพาะเสียดายมาดูกันว่า ออจะเลี้ยงแล้วก็อบ เลยจ้ะ เราก็ จะมาเรียงกันนะจ๊ะ เราจะเรียงดอก แบบเนี้ยเราอยากอบเป็นดอก ว่ามันจะสวยไหม อบแค่ห้าชั่วโมงนี้น่ะ ประมาณห้าหกชั่วโมงนี้ออกว่ามัน อันนั้นน่ะเดะ มันแห้งแล้วมันแห้งไว ตอนนี้ก็ได้แห้งแล้วเนาะ ได้ประมาณ สามนาทีก็แห้งแล้วจ้ะนี่จ้ะ เป็นดอกเป็นดอก นี่ สวยกว่าไอ้ เป็นอันนั้นเนาะ เป็นที่ฉีกๆนะจ้ะ อันนี้ออกความมาไว้ นี่ อันนี้พอแห้งแล้วมันก็เหลือหน่อยหนึ่งเมื่อกี้เต็มถาดเลยจ้ะ ดอกงามๆแบบนี้จ้ะ ลักษณะเป็นดอกเป็นดอก ออก็จะแพ็คใส่ถุง แล้วกลับเมืองไทยออก็จะเอาไปใส่ถุงชาอีกรอบหนึ่งจ้ะ คลิปนี้ออก็ขอลาได้ด้วยจ้า บ๊ายบายทุกคนจ้าบ๊ายบาย